เอานะสวัสดีครับ วันนี้พามาดูพู่เล่ซิ่งลดโหลดนะครับของ Vios นะครับมี Gen 2 Vios Gen 3 นะครับแล้วก็จะมี Yaris ของ Gen 2 ด้วยเนาะก็ต้องบอกว่าพู่เล่ชุดนี้มันเป็นของเครื่อง 1NZ-fe นะครับเราทำมาทั้งหมด 5 สีนะครับชุดหนึ่งเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ จะมีไดชาร์จนะครับไดชาร์จอันเนี้ยจะเป็นขนาด oversize นะครับต้องบอกงี้นะครับเป็น oversize นะครับแล้วก็จะมีปั๊มน้ำนะครับสีน้ำเงินนะครับเราให้ดูงานนะครับ ว่าของเราเนียนๆต้องบอกว่า 1 เลยน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ 2 ขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับทำให้โหลดของไดชาร์จเนี่ยที่กระทำต่อเครื่องเนี่ยมันน้อยลงนะครับพู่เล่ของเราทุกตัวเนี่ยอันนี้สีแดงนะค่อนข้างเจ็บนะพู่เล่ของเราทุกตัวเนี่ยต้องบอกว่าเรา test แล้วนะครับ ใส่ปุ๊บไฟชาร์จ 13 กว่าปกตินะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ชาร์จไฟน้อยลงนะครับ ก็ลดโหลดเพิ่มแรงม้านะครับ รอบเครื่องมาไวขึ้น ขับแล้วประหยัดน้ำมันขึ้น เพราะว่าโหลดที่กระทำต่อเครื่องมันน้อยลงนะครับ ก็ถ้าใครนะครับสนใจพู่เล่ซิ่งอุดมวรรณนะครับมาจัดที่อุดมวรรณเรซซิ่งได้เลยนะครับ หรือสั่งไปติดตั้งที่บ้านก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับโย